ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่มาสนุกด้วยกันกลับแล้วครับ
ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไรฮะ
เพลงเดียวเองเหรอ
อะไร
เพลงเดียวเองเหรอ
ก็ไม่พอใจเมื่อวานอะไรทิซี่ทิซี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่เราเคลียร์ก่อนดินั่นละครฝันเฟื่องทำงานผมต้องทำงานครับพี่
ละครเรื่องอะไรนะ
ฝันเฟื่องครับ
เมื่อวานใครดูบ้าง
โอ้ น่ารักมากน่ารักงี้น่ารักงี้เดี๋ยวลงไปหอมแก้มเลย
นี่ เราก็ดู
เอาดูด้วยเหรออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยตลกอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อวานมีคนอะไรครับพี่ทำอะไรฮะ
เอาไม่อย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขาเขาทำงานของเขาให้เขาทำงานของเขาไปนะ
อะไรอ๋อโอเคครับ คือเมื่อวานเนี่ยมีคนส่ง แบบต้องบอกว่าข้อความเยอะมากส่งมาให้ผมนะ บอกว่ามีการหอมแก้มมันเกิดขึ้น ใครนะ ทิซซี่ คนนี้คือทิซซี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวคนที่ไม่รู้เข้าใจผิดนะครับผมเนี่ย
คนนี้ทิซซี่
เฮ้ย
และอีกคนหนึ่ง วีวี แล้วใครเป็นตุ๊ดซี่บ้างตอนนี้
เฮ้ย เอาเหรอ
จะบ้าเหรออยากเล่นบ้างแต่อยากเล่นแบบเมื่อวาน
อ๋อ จำลองเหรอ
จำลองสถานการณ์
จำลองสถานการณ์เดี๋ยวทำให้ดู เอานะ
อันนี้ทิซซี่อันนี้วีวี
อันนี้ซิซี่อันนี้วีวีนะฮะเอายัง 1 2 3
feel มันไม่ใช่ว่ะแก คือถ้าเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดขาวๆอยู่ตรงนู้น 4-5 คนยังว่าไปอย่าง
พี่ครับ
ขอโทษด้วยนะน้องพี่ชอบผู้หญิง
โอ้ย พี่พูดช่วยเคลียร์ให้ผมนิดนึงนะผมก็ชอบผู้หญิงนะพี่
โอเค
มันเป็นละคร
มันเป็นละครนะฮะ
มันเป็นละครเป็นละครนะฮะ
ก็ฝากด้วยแล้วกันละครของน้องผมนะฮะชื่อเรื่องว่าฝันเฟื่องครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะแต่เราพูดถึงงานวันนี้ดีกว่า
ใช่ครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะวันนี้ใครจะมาสนุกกับเราบ้าง ขอบคุณครับสำหรับเสียงที่ทำให้ผม
โอ้พี่ เดี๋ยวก่อน ก็ดูพี่ส่งดิ
ทำไมอ่ะ
พี่ส่งใครจะมาสนุกกับเราบ้างเอาไม่ได้ต้องนี้ใครสนุกกับเราบ้างก็เสียไปแล้ว
ตัวร้ายกับตัวโกงมันต่างกันอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย
อะไรนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบตัวโกง รุ่นนี้ รุ่นนี้ต้องบอกว่า กว่าจะจีบได้กว่าจะนู่นนี่นั่นโอ้โหนุ่มนวลเหลือเกินรุ่นผมตุ้ยท้องแล้วตุ้ยกลับบ้านเลย สวัสดีผู้ใหญ่ทุกคนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ว่าขอกราบขอโทษก่อนเลยนะฮะ
ขอเสียงให้พวกเขาด้วยนะฮะไม่งั้นเราไม่ได้เจอกันนะฮะ ผมว่าพี่ว่า อะไรนะจะผมหรือจะพี่เริ่มพูดไม่ถูกแล้ว
เอาสักอย่างหนึ่งครับ
โอ้ เหนียวไก่ เอางี้เดี๋ยวฝากเวทีนี้ไว้ให้กับน้องชายผมแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันขอเสียงให้แกงส้มด้วยนะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงอีกห้าด้วยครับเดี๋ยวเจอเขานะครับตอนนี้อยู่กับผมก่อนนะฮะ